เกมการแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สิบสาม ของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดทับยี่สิบสอง เป็นโปรแกรมประจำวันอาทิตย์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คู่ที่น่าสนใจเป็นการพบกันของไก่เดือยทอง ท็อตแนมฮอสเปอร์ รับการมาเยือนของนกขมิ้นนอริชซิตี้ ที่จะแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย โดยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม ท็อตแนมฮอสเปอร์ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง นัด ส่วนนอริชซิตี้ชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง นัด ส่วนสถิติการพบกันมาทั้งหมดของทั้งสองทีมเจอกันมา ห้าสิบเอ็ด นัด ท็อตแนมฮอสเปอร์ทำได้ดีกว่าชนะไปถึง ยี่สิบสอง นัด ส่วนนอริชซิตี้ชนะ สิบสี่ นัด และเสมอกันมาทั้งหมด สิบห้า นัด โดยความพร้อมเกมนี้ ท็อตแนมฮอสเปอร์ที่นัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดรังชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้ สองประตูต่อศูนย์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา เกมนี้ไก่เดือยทองยังคงขาดคริสเตียนโรเมโรและโจวานนี่โลเซลโซ สองนักเตะชาวอาร์เจนตินาที่ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวน ขณะแนวรุกตัวเก่งของทีมอย่างเดเล่อัลลี่ แฮร์รี่เคน ลูคัสมูรา และซนฮึงมิน พร้อมลงสนามล่าตาข่ายเกมนี้ส่วนทางด้านของนอริชซิตี้ล่าสุดเพิ่งจะบุกไปเสมอกับนิวคาสเซิลหนึ่งประตูต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา เกมนี้ขาดนักเตะเพียบไม่ว่าจะเป็นคริสตอฟ ซิมเมอร์มัน มาเทียส นอร์แมน มิลอตราชิชาที่ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวน รวมถึงแซมไบรัมที่ความฟิตยังไม่ผ่านชวดลงสนามเกมนี้เช่นเดียวกัน ขณะนักเตะตัวหลักรายอื่นๆอย่างทิมครู เบนกิฟสัน เบนกิลเมอร์ เคนนี่แม็คลีน และตีมูปุกกี้ พร้อมออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง โดยทางโค้ชโก้ถาปกรณ์ดีมากอดีตนักเตะทีมชาติไทยชุดดรีมทีมที่ปัจจุบันเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนสุรินทร์โขงชีมูล เอฟ ซี ทีมในศึกมังกรฟ้าลีกหรือไทยลีกสาม โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้ให้ทัศนคติกับคู่นี้ว่า
คู่นี้ยังยังยังให้สเปอร์อยู่ครับนะเพราะว่าได้ได้เกมมันคงไม่ไม่ไม่มีผลกระทบอะไรกับเกมที่เลื่อนมาแล้วครับบางทีนักเตะเมื่อเพราะมันแป๊บเดียวเองความกระหายอะไรยังจะมีอยู่เพราะว่าเราอืมก็ก็เป็นสเปอร์ครับให้สเปอร์ครับคู่นี้สเปอร์สเปอร์ก็น่าจะมีหนึ่งศูนย์สองศูนย์ครับเราไม่น่าจะยิงได้
สำหรับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันอาทิตย์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังนี้ ลีดส์ยูไนเต็ดพบกับเบรนท์ฟอร์ดเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับคริสตัลพาเลซเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ท็อตแนมฮอสเปอร์พบกับนอริชซิตี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา แอสตันวิลล่าพบกับเลสเตอร์ซิตี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที